เวฟ125ไอนะครับ ไมล์ส้ม เล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี64ล้อยางหน้าหลังใหม่นะครับ เครื่องเดิม ชุดสีใหม่ ระบบไฟติดนะครับ สูงต่ำติดครบ เครื่องเดิมๆนะครับ